สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TDPK TALK x Krungsri Finnovate อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกันในประเด็นของการ Scale Up กันค่ะ ซึ่งออมก็เชื่อว่าหลาย ๆ บริษัทเนอะเมื่อมีการแบบ run ธุรกิจไปในระดับหนึ่งแล้ว มันก็จะต้องถึงจุดที่เหมือนแบบต้องขยับขยายนะคะ เพื่อให้ธุรกิจสามารถเติบโตไปได้อย่างก้าวกระโดดนะคะ วันนี้ออมก็เลยได้มีการเชิญพี่มิวอมฤต ฟรานเซนนะคะ Co-founder จากทาง AppMan นะคะ มาแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยในประเด็นนี้กันค่ะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปทักทายพี่มิวกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่มิว
ดีครับน้องออมครับผม
โอเค งั้นเราเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มมาที่อยากจะให้พี่มิวช่วยแนะนำตัวค่ะ แล้วก็แนะนำ AppMan ให้นิดนึงค่ะว่าทำเกี่ยวกับอะไร
ครับก็ AppMan เป็นบริษัทที่สตาร์ทมาเมื่อประมาณเกือบ10กว่าปีแล้วครับแล้วก็เราเริ่มทำซอฟต์แวร์เราเริ่มทำซอฟต์แวร์เราก็เริ่ม dev ซอฟต์แวร์ชาวบ้านไปก่อนนะครับจนถึงณจุดหนึ่งเรามาออก solution เกี่ยวกับเรื่อง onboarding ของ insurance ก็เลยเป็นเข้าไปอยู่ในโหมด InsurTech onboarding คืออะไรก็คือเวลาที่เราจะซื้อประกันเนี่ยครับเวลาเราจะ onboard ลูกค้ามาเรามันต้องทำกิจกรรมหลายอย่างกรอกฟอร์มใบคำขอ การถ่ายเอกสารแนบต่างๆแล้วก็มีการเซ็นแล้วก็จ่ายเงิน ครับผมนั่นคือเป็นจุดที่เราสตาร์ทออกมาในการทำเรื่อง onboarding ประกัน ก็เราทำเรื่องนี้ได้ประมาณ
อืม
6-7 ปีแล้วแล้วมันก็ค่อนข้างโตได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในจุดที่มันไม่เร็วพอที่เราต้องการสเกลขึ้นไปอีกเราก็เลย จุดหนึ่งเรามาหา pain point ข้างในการทำสิ่งนี้มันก็มีการ onboard ลูกค้าในการที่ต้องเจอหน้ากันหรือว่าการจะต้องที่มาถ่ายเอกสารแนบต่างๆต้องมานั่งกรอกอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นโจทย์ใหญ่ ที่เราคอยดูเป็นปัญหามาตลอดแล้วเราคิดว่ามันไม่ใช่แค่ปัญหาประกันเราก็ spin เรื่องนี้ออกมาที่เป็นเรื่องที่เราทำเป็นสองเรื่องใหญ่ก็คือ OCR ของเราก่อนเพื่อจะทำให้การกรอกต้องกรอก
อืม
ให้มัน extract data ได้เร็วขึ้นทำงาน process ได้เร็วขึ้นแต่ผลสุดท้าย ไม่มีโจทย์หนึ่งที่เรายังแก้ไม่ได้คือต่อให้ไม่ต้องกรอกจริงแต่ว่ามันก็ยังต้องมานั่งเจอหน้ากันอยู่เราก็เลยทำเรื่อง การ digital onboard ให้มัน onboard video call ได้ก็มีโจทย์ถัดมาก็คือการยืนยันตัวตน การยืนยันตัวตนมันเรื่องใหญ่เข้ามาโดยการที่มีเทคโนโลยี2ตัวของเราก็คือตัว
อืม
Agent Base เราในการทำ Digital Onboard ที่มันดีแล้วก็การทำ OCR ในการ extract data มันจะ play เป็น2 role ในการที่จะมาช่วยในการยืนยันตัวตนนั่นคือเป็นโจทย์ที่เรากำลังเข้าไปอยู่ที่เป็นเรื่อง scale ที่เป็นอุตสาหกรรมการยืนยันตัวตนที่มันค่อนข้างใหญ่และขยายไปได้ทุกอุตสาหกรรมเลยเราเอาไปใช้ use case ต่างๆมากมาย
อืม โอเคค่ะ ก็เรียกได้ว่าเหมือนแบบ AppMan จริงๆ ก็คือเป็นเหมือนสตาร์ทอัพที่เป็น InsurTech เนาะทำเรื่องของประกันเป็นหลัก แล้วก็โฟกัสในเรื่องของ OCR การทำระบบการยืนยันตัวตน onboard ต่างๆ เพื่อที่จะลดเรื่องของการที่จะต้องมาเจอตัวกันให้มันสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แล้วก็ง่ายมากขึ้นเนาะทีนี้ค่ะออมอยากจะเข้ามาสู่ประเด็นของเรานิดนึง เพราะวันนี้เรามาพูดของเรื่องการ scale up เนาะออมก็เชื่อว่าแบบหลายๆ คนก็คงจะสงสัยว่าการ scale up อะมันคืออะไร อย่างสตาร์ทอัพอย่างพวกเราเราคงจะรู้จัก แต่ว่าอย่าง SME หรือหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักกับสิ่งนี้นะคะ ก็เลยอยากจะให้พี่มิวช่วยอธิบายนิดนึงว่า scale up คืออะไร แล้วมันแตกต่างจากการเติบโตหรือการ growth ยังไงบ้างค่ะ
จริงๆมันที่ถามพี่เกี่ยวกับ growth ในมุมมันก็เหมือนจะเหมือนกันถูกไหมครับก็
อืม
growth มันก็ทำยังไงให้มันโตขึ้นโตขึ้นไปเรื่อยๆ1 บวก 1เท่ากับ2ไปเรื่อยๆแต่ scale up มันไม่ใช่มันเป็นการที่แบบทำไงให้มัน growth แล้วมันมี efficiency สูงขึ้นด้วย คือยิ่งทำปุ๊บยิ่งทำน้อยแต่มันได้ scale ขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นตัวการ
อืม
เขาเรียก economic metric มันจะแตกต่างไป คือสมมุติว่าเมื่อก่อนเราทำอย่างเงี้ยเราอาจจะใช้ cost ในการ acquire ลูกค้าอยู่ประมาณแบบ1บาท แต่ว่าพอเรา scale ขึ้นไปจ่าย1บาททุกคนไปเรื่อยมันก็ไม่ make sense มันต้องมีจุดหนึ่งที่ทำไงที่จากการ acquire ลูกค้าจาก1บาทอ่ะ มันจะลงไปเหลือ90ตังค์50ตังค์ได้โดยการเนี่ยเป็นสิ่งที่ scale เพราะฉะนั้นแปลว่าเรายิ่งอัดเงินเพิ่มเท่าไหร่มันยิ่งได้ลูกค้าที่ multiple ที่สูงขึ้น ตรงนี้คือโจทย์ที่ scale up เขาที่การเลือกกัน scale up เข้ามามองและเกี่ยวข้องกับตรงนี้ครับ ครับ
อืม ก็จริงๆสำหรับจากที่ฟังพี่มิวอ่ะออมก็คิดว่ามันคงไม่ได้มีความแตกต่างกันมาก มันอาจจะแตกต่างในเรื่องของ metric ที่ใช้หรือว่าแบบการ scale up อาจจะต้องแบบ ทำให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเค
ใช่ครับ
ได้ค่ะ แล้วก็ ออมทราบมาว่าจริงๆพี่มิวหรือว่า AppMan เนี่ยก็คือได้มีการ raise fund ไปเมื่อปีก่อนเนาะไม่นานมานี้แล้วก็มีหลายบริษัทมาร่วมลงทุนค่อนข้างเยอะ จึงอยากทราบเป็นพิเศษเลยว่าในเรื่องแผนของการ scale up หลังจากที่ raise fund ไปแล้วเนี่ยค่ะทาง AppMan อะมีแผนเป็นอย่างไรค่ะ
ครับแผนของเราก็คือตอนที่เรา scale เมื่อก่อนเราขาย solution ให้บริษัทประกันก็เป็น1ต่อ1ไปเรื่อยๆครับ ขายเจอเจ้านี้ก็ขาย1รอบวางระบบไปขายเจอเจ้านี้เจออีกรอบใช้เวลา deploy ไป deploy มันก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 3-6 เดือน มันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานแต่เราต้องการ scale ให้มันมีลูกค้าได้เยอะขึ้นมี usage ได้เยอะขึ้นเร็วขึ้นเราต้องมองโจทย์ใหม่
อืม
นั่นก็เป็นโจทย์ที่เราก็เลยมองว่า ทำไงให้มัน solution มันออกไปเป็น micro service ขึ้นก็คือการเอา
อืม
ในนั้นนะเป็น OCR service อย่างเดียวคือการมาปล่อยจากที่เรามีทำมาประมาณ 7-8 ปีเรามีลูกค้าอยู่ 7-8 เจ้าที่ซื้อ volume ที่มันใหญ่แต่ตอนนี้เรามีลูกค้าอยู่มากกว่า 40 เจ้า ที่ใช้
อืม
OCR เราในการสามารถทำให้เขา onboard ได้เร็วขึ้นจากเมื่อก่อนเขาอาจจะต้องใช้เวลาประมาณแบบ
อืมอืม
กว่า1ปีกว่าจะคุยกัน6เดือนกว่าจะคุยกันเพื่อจะได้ start project ทีอย่างเงี้ยเขาสามารถเริ่มกับเราได้ภายใน
อืม
sales cycle อยู่ที่2เดือนเลย ครับนั่นคือจุดที่มันเร็วขึ้นมากๆสำหรับเรา
อืม อืมอืม
เราก็ยังไม่ได้มองที่มันจบอยู่แค่นั้นเราก็มองว่า OCR มันก็ยังต้องมีการไป implement การ
อืม
develop เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการทำ solution ที่มันสำเร็จรูปขึ้นเรื่อยๆเราก็เลยเริ่มมีเรื่องตัวการยืนยันตัวตนเข้ามากัน eKYC เนี่ย เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยจาก2เดือนเนี่ยพอมันของมันพร้อมใช้ขึ้นแบบใช้ได้เลยมันก็อยู่ในหลักที่จาก2เดือนเหลือ1เดือน เพราะว่า solution มันพร้อมใช้แล้วแต่ว่าตอนนี้step
อืม
ต่อไปที่เรามองอยู่ก็คือเราเพิ่ง launch ตัวคลิป eKYC ที่เอามาทำเรื่อง background check สำหรับ HR ไว้ตรวจพนักงานบุคคลได้ นี่เรามองจากหลักเดือนเหลือแค่หลักวันแล้ว เราใช้เวลาไม่เกิน
อืม
2วันเราสามารถ onboard ลูกค้าได้ทันที เพราะฉะนั้น
โอ้มันเร็ว เร็วมากนะพี่
จากที่ 2ปีเราได้40เจ้าเนี่ยตอนนี้เป็น
อืม
หลัก2เดือนเราได้อยู่40เจ้าเหมือนกัน นั่นคือเป้าหมายถัดไปที่เราต้องการขยายไปที่มีลูกค้าที่ซื้อเป็น
อืมอืม
microservice ของเรามากขึ้นที่เป็น solution ที่เป็น
อืม
ที่พร้อมใช้
อืมคือเราพัฒนา product ของเราคือพอมันทำให้เกิดความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเท่ากับเรามีเวลาแบบหาลูกค้ามากขึ้นทำให้ลูกค้าได้มากขึ้นอย่างนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับลูกค้า onboard ได้เร็วใช้งานได้เร็วขึ้นมันก็จะทำให้เรามี transaction ที่วิ่งบนเราเยอะขึ้นคือพี่สิ่งที่พี่เชื่อตลอด
เพิ่มขึ้นอืม
ยิ่งมี transaction วิ่งบนเราเยอะขึ้นเราจะยิ่งหา demand ลูกค้าจาก transaction บนนั้นแล้วเราออก service ใหม่ๆที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้ไปเรื่อยๆครับ
อืมอืม
แต่ว่ามันต้องมาพอ
อืม
fundamental จาก tech ที่มันแข็งก่อนเรามีตัว e-form ที่ onboard ได้ดีมากมีตัว OCR ที่มันแข็งเมื่อเราเอาสองสิ่งนี้มาผสมเป็น service ใหม่ๆลูกค้าได้ตลอดเวลา
อืมแอบบอกไอ้เรื่องที่เพิ่ง launch ตัวที่เพิ่ง launch ไปอ่ะออมได้ยินทางกรุงศรีข้างในคุยกันอยู่แบบทาง HR เขาก็มีความสนใจจริงๆเพราะว่ามันปกติถ้า HR ทำเองคือมันไปส่งเรื่องแล้วแบบใช้เวลานานมากอันนี้พี่ทำแบบได้ภายในแบบว่า2-3วันนี้คือแบบ
24 ชั่วโมงครับ
เทพอยู่
24 ชั่วโมงครับครับผม เราไม่ต้องการ 2-3 วัน
<laughs> ขิงขิง <chuckles>
นั่นคือเป้าหมายเรา
โอเค ได้ค่ะ แล้วทีเนี้ยค่ะ อย่างทาง AppMan เนี่ย ก่อนที่เราจะ scale up เนี่ย มันควรที่จะมีการพิจารณาในส่วนไหนยังไงบ้าง แล้วก็จุดไหนอะที่เราควรที่จะ scale up แล้วเผื่อที่เพื่อนๆที่เป็นสตาร์ทอัพอยู่อะเขากำลังจะเริ่ม scale up เขาอาจจะต้องดูปัจจัยไหนเป็นพิเศษไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็คือหลักๆ ผมมานั่งดูว่า user journey ของลูกค้าเป็นอะไร มันต้องทำอะไรบ้าง แล้วดูว่ามัน tackle ตรงไหนที่มันจะแก้ปัญหาเขา ก็คือดูว่าปัญหา tech ที่มัน solve ได้ดีที่สุดคือเรื่องเวลา เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มัน solve เรื่องเวลาได้อะมันเข้ามาดูก่อนว่ามันมีอะไรที่มันใช้เวลานาน สิ่งเหล่านี้พอเรามาดูสิ่งที่ใช้เวลานานแล้วอะเราก็มามองว่า solution ของเราเขามาตอบโจทย์อะไรบ้างในการที่เปลี่ยนเวลานานเนี่ยมันเร็วขึ้น ครับนั่นคือเป็นโจทย์ที่ผมมองตลอดเวลาเพื่อจะทำให้ scale up ได้ แต่ว่าจุดที่สำคัญก็คือ user on board ทำไงให้มันเร็วที่สุด อันนี้ tech หลาย ๆ เจ้าที่เป็นแบบ consumer เขามีวิธีตอบโจทย์ตรงนี้อย่างดีอยู่แล้ว แต่ว่าส่วนมาก tech ที่เป็น enterprise หรือ tech ที่เป็น SME เนี่ย ถ้าไม่ SME จ๋าๆเลยอย่างเงี้ยเป็น tech ที่มีการตัดสินใจมีการที่ต้องตรวจ ต้องทำอะไรเยอะอะกว่าจะลูกค้าจะเข้าใจอย่างเงี้ย มันจะต้องพยายามบีบ สิ่งที่ทำให้ลูกค้าเข้าใจได้เร็วที่สุด แล้วก็สามารถตัดสินใจได้เร็วที่สุด รวม process ในการเซ็นสัญญาเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญ แต่สิ่งที่จะทำให้เราต้องมี fundamental ที่ดีในการที่มี CRM ที่ดีในการ track ดูว่าแต่ละ stage อะปัญหาคืออะไร ในการที่จะเป็นจุด moment ในการตัดสินใจ
อืมอืม ก็คือต้องมีการ tracking ด้วย แล้วก็อีกปัจจัยที่ออมคิดว่าพี่มิวย้ำค่อนข้างบ่อยก็คือ น่าจะเป็นเรื่องระยะเวลาเนอะใช้ความเร็วเป็นหลัก อืม
ครับ
ค่ะ
ความเร็วมันตอบโจทย์ได้สองอย่างเลย
ได้ อืม
คืออย่างที่หนึ่งคือคนที่รอไม่ไหวอ่ะ มันสามารถเปิดตลาดใหม่ได้ทันที เมื่อก่อน
อืมอืม
segment มีอยู่ segment หนึ่งที่เขารอได้ แต่ถ้าเราสามารถเปิดตลาดให้กลุ่มคนรอไม่ได้อะเขาไม่ต้องรอเนี่ยมันก็จะเป็น segment ใหม่ที่สามารถขยายได้ตลาดดี
อืม
แล้วก็ convert คนกลุ่มเก่าเนี่ยแหละ ที่ รออยู่แต่ว่า อยากจะจ่ายเพื่อจ่ายพรีเมียมกับสิ่งที่ไม่ต้องรอ
อืม อืม โอเคค่ะ ทีนี้เราพูดกันในเรื่องของการ scale up มาพอสมควรแล้ว อยากรู้ถึงเรื่องของวิธีการบ้าง พอดีออมกำลังศึกษาแล้วก็พอจะได้ยินมาเรื่องเกี่ยวกับ Blitzscaling ทีนี้ออมยังไม่ได้มีความเข้าใจกับในส่วนเนี้ยพอสมควรก็เลยอยากจะมาถามพี่มิวว่าพี่มิวเคยได้ยินหรือรู้จักวิธีการนี้ไหม แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับตัววิธีนี้ค่ะ แล้วทาง AppMan อ่ะ เคยใช้มันหรือได้ใช้มันหรือเปล่า หรือถ้าไม่ใช้ก็แบบสามารถแชร์วิธีการอื่นๆได้นะคะ
ครับ Blitzscaling อ่ะมันจริงๆพี่พอเดาได้ว่ามันมาจากอเมริกันฟุตบอลนั่นแหละ อเมริกันฟุตบอลมันเวลาทีมรับอ่ะเขาจะ
อืม
tackle Tackle จากความฝั่งตรงข้ามไม่ให้วิ่งมาให้ได้ มันก็มีแผนต่างๆมากมายในการที่แผนแต่ถ้าเราต้องการจะบุกเข้าไปเอา quarterback ได้อะถ้าเราส่งคนที่มีในแผงหลังเราทั้งหมดอะอัดเข้าไปข้างหน้าเพื่อที่จะไปเอา quarterback นั้นเพราะฉะนั้นเราก็ส่งคนให้มันจำนวนที่เราจะ blitz ออกไป blitz คือกี่คน นั่นนะครับ นั่นคือเป้าหมายของตัวนี้แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงคือยิ่งส่งคนไปเยอะเราก็มีสิทธิ์โดนข้างหลังบ้านว่างโดนขว้างไปได้เลย แต่ blitzscaling เนี่ยเพื่อให้ผมเข้าใจก็คือมันก็เป็นจุดที่ว่า เราลองแล้วเรา all in หลาย ๆ อย่างพร้อมกัน ถ้าหากต้องการลองส่วนมากจะเป็นเกมที่ VC เขาเล่นกัน ก็คือเวลาลงทุนบอกว่าอยากจะเห็นมันเร็วที่สุด จะทำยังไงคือเราก็ all in ไปถูกไหมครับเราอาจจะลงทุนเจ้าที่มีทำธุรกิจคล้ายๆกันอย่างเงี้ย ไปหลาย ๆ เจ้าแล้วเราก็ลงทุนไปทั้งหมดแล้วเรามาดูว่าเจ้าไหนที่มันเก่งที่สุด เราก็ค่อยให้มันไปต่อเดี๋ยวมันตาย ไป
อืม
ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ผล
แต่มันด้วย ต้อง มันต้องแลกด้วยการทุ่มทุกอย่างไปกับมันด้วยหรือเปล่าคะหมายถึงว่าทั้งทุนทั้ง resource ใช่ไหมมันก็เลยเสี่ยง
ใช่ขึ้นอยู่ว่าหน้าตักเราเนี่ย ตรงนี้
อืม
เรามีหน้าตักเท่าเดียวอ่ะแต่เราจะอัดหน้าตักเราไปเท่าไหร่ มันทำได้สำหรับในมุมคนที่มี VC และที่เป็น VC แต่ว่าในทางกลับกันเราเป็น founder ใน founder เราจะ blitz scale อย่างเงี้ย blitz scale ยังไงให้มันชาญฉลาดอย่างเงี้ยตรงเนี้ยที่มันจุดสำคัญก็คือว่าผมว่าเราก็มี
อืม
method ในการบริหารอย่างเช่น เอา เราไม่ได้ all in ไปตั้งแต่วันแรกนะณจุดหนึ่งเราอาจจะมีการทำ A/B testing ไปเรื่อยๆในแต่ละ moment อย่างเช่นว่า
อืมอืม
ตอน product เนี้ยเราอาจจะต้องเริ่มทำสไลด์ไปเล่าให้ลูกค้าเราฟังก่อนว่ามีใครสนใจ product นี้ validate ราคาโดยการที่ทำ skimming price skimming ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเพื่อจะดูราคาที่จะออก เป็น pricing ที่ดีออกไป มันก็จะไม่ต่างจาก corporate ทำเท่าไหร่แต่ว่าเราสิ่งที่เราทำตลอดเราก็คือทำก่อนและ A/B testing เลย อันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งในการทำ
อืม
blitz scale แต่ว่าถ้า blitz scale มันจะไม่ทำแค่ A/B testing ยังทำ A ถึง Z testing ไปพร้อมกัน ก็ได้ไง
อืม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 
โดย เรามาดูว่าไหนที่มันจะ move เร็วที่สุดแล้วเราก็รีบฆ่าตัวที่ไม่ใช่ แต่ว่าอย่างเราทำอย่างนั้นไม่ได้เยอะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ใน ที่มี funding เยอะขนาดนั้น ถ้าจะ blitz scaling เนี่ยอยู่ในจุดที่มี funding เยอะ test หลาย ๆ อย่างในขณะ ครับ
แสดงว่า AppMan ใช้แค่บางส่วนของมันอะไรเงี้ยไม่ได้แบบใช้อย่างเต็มรูปแบบ
ไม่ได้เต็มรูปแบบถ้ายังเป็นเงินคุณยังหน้าตักยังไม่มากพอผมคิดว่ามันยังอยู่ในจุดที่ คือจะลงทุนบางอย่างอ่ะมันจะให้เกิด economy of scale ได้อย่างเงี้ยมันบางอย่างต้องใช้เวลา มัน
อืมอืม
ไม่เชื่อว่าอัด blitz scale ไปอย่างเดียว วันนี้ผมอัด blitz scale ไป ไปวันนี้ผมยกตัวอย่างชัดเจนเลย launch product ใหม่ตัว background check ออกมาอย่างเงี้ยตัว sales cycle ประมาณ22
อืมอืม
วัน
อืม
เพราะว่ามีอะไรบ้างมีการตัดสินใจของลูกค้ามีการทำสัญญา ที่มันเกิดขึ้นเราทำวิธีอื่นไปอีกหลายวิธี แต่มันก็ยังไม่เปลี่ยนสองอย่างเนี้ย factor เนี้ยมัน blitzscale ไป
อืม
มันอาจจะไม่ได้ประโยชน์100% blitzscale ไปหลายๆอย่างมันอาจจะทำไม่ได้ก็อาจจะทำได้แค่ A B สองสามอย่างที่ทำให้ตรงเนี้ยมันเปลี่ยนจุดที่มันเป็น critical point ที่พอได้แต่มันไม่ได้เปลี่ยนได้ทั้งหมดไงครับต่อให้เราอัดไปทั้งหมดมันก็ต้องมีคนมาตอบรับที่มากพอ
อืม อืมออมก็เลยเชื่อว่าจริงๆไอตัว Blitzscaling เนี่ยมันอาจจะเหมาะกับบาง industry เหมาะกับบางธุรกิจแต่ไม่ใช่ทุก
โอ้ยเหมาะเลย มันเหมาะเลยอะที่เป็น B2C ที่ testing มันรู้ผลเร็ว รู้ผลเสร็จปุ๊บมันก็ blitzscale อัด
อืมอืม
นึกออกไปยิงยิง test ได้หลายๆอย่างแต่
อืม
corporate มันไม่ใช่ corporate sale หรือว่า SME sale อะทุกครั้งที่ you blitz scale ไปมันมีสิทธิ์ burn contact อยู่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น contact ของจำนวน corporate มันมีจำกัดไม่เหมือน consumer หรือว่า
อืมอืม
มีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้น you ต้อง ชุด you ต้องเลือก methodology ที่มัน make sense ในการที่ทำ A/B testing ที่มัน make sense กว่าที่ you จะไม่ burn contact ไปด้วย
อืมอืม ก็เลือกให้เหมาะกับธุรกิจตัวเองว่างั้นแหละเนาะ อืม
ครับผม
โอเค แล้วในช่วงเวลาที่ scale up ภายในองค์กรนะคะพี่มิวออมเชื่อว่าแบบ มันอย่างสมมติเรา raise fund มาแล้วเราอยากจะ scale up เราอยากจะขยายเราอยากจะ expand เราอยากจะโตหรืออะไรก็แล้วแต่ในองค์กรมันมีความเปลี่ยนแปลงแน่ๆเลยอย่างเงี้ยทีนี้ออมเลยอยากรู้ว่าในแต่ละครั้งที่องค์กรเปลี่ยนแปลง ไปในระดับแต่ละระดับเนี่ย ทาง AppMan อะมีเจอปัญหาหรืออุปสรรคยังไงบ้างไหม
ทุกครั้งที่องค์กรมีการขยายอะมันจะมี control ตามเข้ามา เพราะตอนแรกเราทำทุกอย่าง
อืม
founder วิ่งไปด้วยทุกอย่างมันก็แบบ มันถ้า founder วิ่งมันก็ทุกอย่างมันก็ดันไปด้วยกันอะมันลอง test กันไปเรื่อยๆแต่ว่า พอในทางกลับกันอะพอเราเริ่มเป็นผู้บริหารแล้วอะเราก็ต้องบริหารคนที่ ทำไงที่เราจะวัดว่าจุดดีขึ้น
อืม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 
อะไรบางอย่าง มันคืออย่างเราทำเราลองเราเองเรารู้เองเนี่ยแต่ว่าคำถามคือถ้าคนอื่นทำคนอื่นลองแล้วเราจะรู้ได้ยังไง เพราะฉะนั้นตรงนี้
อืม
ตามมาก็จะเป็น control
อืม
ต่างๆเป็นพวกไอ้ซอฟต์แวร์ในการ manage ต่างๆ อย่างผมก็ ถ้าฝั่ง dev เขาก็จะมีวิธีการ manage ของเขา แล้วก็ฝั่งตัวเซลล์เราก็มีพวก CRM ที่ดีอย่างเงี้ยจะเป็นการ manage sales ที่มันได้จะเห็นวัดผลได้โคตรเร็วโคตรเร็วอะแบบ
อืมอืม
จะรู้
อืมอืม
ดีเลยถ้ามันมี behavior ที่มันทำออกมาได้ดี ครับ ส่วนมาก
อืม
การจะเปลี่ยนองค์กรแต่ละรอบอะมันก็จะมีแรงต้านอยู่แล้ว เวลาเรา
อืมอืม
put solution ใหม่ๆเข้าไป ในที่เราต้องการจะใช้เพื่อในการ control มันจะมีแรงต้านกลับมา แต่ว่าณจุดนั้นเราก็ต้องพยายามก้าวผ่านแรงต้านให้ได้แล้วก็โชว์ให้มันเห็นว่า มันทำไปแล้วมันมีประโยชน์อะไร ในการทำ
อืม
แล้วก็ ระหว่างทางมันก็จะเหมือนการถ่ายเลือดไปด้วย คือบางที คนที่ทำกับเรามาตั้งแต่แรกๆมันก็ เขาก็จะชินกับการทำแบบ way แบบที่
เดิม
ไม่โดน control เยอะ
ๆอืมอืม
พอโดน control เยอะเขาก็อาจจะไม่ถนัด ที่จะอยู่ใน moment ในการ control แบบนั้นเขาจะถนัดใน moment อีกแบบหนึ่งที่เป็นเขาดีกว่า มันก็จะเกิดการถ่ายเลือดในจุดที่ transform องค์กรให้มัน scale ต่อไป แต่การที่เราพอเรามีวาง infrastructure ที่มันดีแล้วอ่ะมันทำให้เรา scale ง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะเราก็มี metric ในการวัดทุกอย่างหมดแล้ว
อืมอืมแล้วเรานอกจากแบบใช้ tools ต่างๆในการวัดผลหรือในแต่ละทีมใช้ tools ไม่เหมือนกันเนี่ยเรามีการแบบเหมือน up skill อะไรให้เขาไหมคะเวลาที่แบบ มันต้องขยับขยายหรือเปลี่ยนแปลงหรือมันต้องมี skill อะไรที่เพิ่มขึ้นมาให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะสิ่งที่ skill ที่ผมจะดูที่สำคัญที่สุดเวลา recruit คนนะผมจะดู skill ในความต้องการอยากเรียนรู้
อืม
คือถ้ามันมี skill นี้อยู่อ่ะมันจะไม่หยุดอยู่แล้วอะครับ คือ
แรงต้านจะน้อยเวลาเปลี่ยนแปลงใช่ไหมอืม
ทุกอย่าง ด้วยแล้วก็แล้วคือคนมันคนถ้าคนใครที่อยากเก่งขึ้นเรื่อยๆทุกวันอย่างเงี้ย คือเขาจะอยากเรียนรู้ไม่หยุดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะ test ไปด้วยกัน จริงๆ ทุกอย่างที่ผมลองใหม่คือผม test ไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เขาก็จะยอม test กับผม test ไปด้วยกัน คนพวกนี้ จะเป็น talent ที่จะอยู่ด้วยกันได้long term มากๆ ที่ถ้าเขาพร้อมเจอเรื่องใหม่ตลอดเวลา
อืม อืมเห็นด้วยค่ะเห็นด้วย ก็จริงๆจริงๆคนรุ่นใหม่กับ gen เก่าอ่ะมันก็มีความแตกต่างกันเนอะทีนี้พี่มิวรับในองค์กรพี่มิวส่วนใหญ่เป็นคน gen ไหนอ่ะ
Gen ใหม่หมดครับ ส่วนมาก
gen ใหม่
อายุเฉลี่ยประมาณไม่ถึง30มั้ง
อืม
มีไม่กี่คน พี่น่าจะเป็นคนหนึ่งในคนแก่ของบริษัทแล้วครับผม
ไม่แก่ไม่แก่ยังไม่แก่โอเคพอทีเนี้ยคนที่รับมาเรามีการเหมือนแบบว่าหาคนที่มี skill แบบว่าอยากที่จะปรับเปลี่ยนมี passion พร้อมจะโตไอ้เรื่องที่เราจะต้องแบบสเกลแล้วมีการปรับเปลี่ยนภายในองค์กรเนี่ยก็เลยไม่ค่อยเป็นปัญหาสักเท่าไหร่ถึงมีเราก็จะมี tools ต่างๆไว้ รับรองแล้วก็ดีลกับปัญหาพวกนี้เนาะ
ครับก็อย่างที่บอกครับก็ทุกอย่าง
ทีนี้
tool มันควรจะเข้ามาช่วยสิ่งเหล่านี้ได้หมด ครับ
อืมโอเค แล้วอย่างตอนต้นที่พี่มิวเล่าให้ฟังว่าทาง AppMan เนี่ยก็คือมาทำตัว InsurTech แล้วทีเนี้ยออมได้ยินว่ามันมีการใช้เรื่องของ Agent Mate อะอยากให้พี่มิวช่วยเล่าในส่วนนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ตัว AgentMate อะมันจะเป็น tool ที่เรามอง คนที่เรา tackle ปัญหาเขาตอนแรกอะครับเป็นกลุ่มลูกค้าเรากลุ่มแรกก็คือเรามองกลุ่มบริษัทประกันที่มีตัวแทน ก็คือตัวแทนเหล่านี้เวลาเขาจะไปหาลูกค้าอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมัน จะต้องขนกระดาษไปเยอะแยะไปคุยกับลูกค้าแต่เดี๋ยวนี้เขาก็มี iPad ตัวหนึ่งเนี่ยสามารถไปทำวางแผนการขายแล้วก็กรอกฟอร์มมา แล้วก็ ใส่เอกสารแนบต่างๆจนถึง เก็บเงินจากลูกค้าผ่านบัตรเครดิตหรือว่าเก็บเงินมาผ่านตัวแอปได้เลยอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราทำให้มาตลอด ครับ เซลล์กลุ่ม agent เนี่ยเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มแรกที่เรา ดูแลมาตลอดแล้วก็เราก็คิดว่าหาทางทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นก็คือเสิร์ฟยังไงเขาไม่ต้องกรอกน้อยลงเสิร์ฟยังไงเขาเดินทางไปเจอลูกค้าน้อยลงอย่างเงี้ยครับนั่นคือเป็นโจทย์ที่เรามองมาตลอดเลยแล้วก็ เราก็ขยายทุกสิ่งทุกอย่างมากับ ตรงนี้
อืม ก็เหมือนเป็นผู้ช่วยเป็นตัวช่วยให้กับ agent ในกลุ่มที่เราโฟกัสเนาะที่เป็นลูกค้าเรา
ถูกครับเราก็คือช่วยธุรกิจด้วยครับครับช่วย agent มันก็คือการเป็นการช่วยธุรกิจอยู่แล้ว ครับ
อืม แล้วในอนาคตค่ะทาง AppMan มีการวางทิศทางการเติบโตยังไงต่อบ้างหลังจากนี้
ก็ในอนาคตนะครับสิ่งที่โจทย์ที่เรากำลังเข้าไปอยู่ก็คือเรื่อง KYC และ Background Check เราก็มี ที่ออกเร็วๆนี้เพิ่มนอกจากตรวจ ยื่นตรวจประวัติอาชญากรรมให้แล้วก็มี ตรวจประวัติอาญาในศาลแล้วก็ที่ออกมาแล้วแล้วก็ เรื่องตรวจ คนล้มละลายในราชกิจจาเนี่ย ออกมาเดือนนี้แน่นอนครับก็ที่เรามอนิเตอร์อยู่ก็คือเรื่องบัญชีม้าต่อไป
อืม
บัญชีม้าก็จะเป็นจุดที่เป็น challenge ใหญ่ของประเทศที่คนที่เปิดบัญชีม้าแล้วมันทำให้ มาเอาเปรียบ คน ไปโดนหลอกจากบัญชีม้าไปเยอะอันนี้เป็น passion
อืม
สุดเลยที่ผมอยากพยายามเข้ามาแก้ แต่เป้าหมายในต่อไปก็คือเอา service ที่เราทำให้มันตรวจคนเช็คคนได้ง่ายโดยการมี consent ทุกอย่าง under PDPA นะครับ ก่อนที่จะมา
อืม
ให้คนที่อยากต้องการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินเนี่ยมันมี cost ที่มันค่อนข้างสูงเราทำไงให้ cost มันต่ำลงแล้วทำให้ issue product ทางการเงินที่คนเหล่านี้ดีขึ้นเพราะว่า service ที่เราตรวจมันจะทำเป็น data point ใหม่ๆได้ในการที่มาทำเรื่อง credit score และ underwriting ในการที่จะ access ถึงแหล่งทุน ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เงินกู้หรือว่า หลักทรัพย์ ต่างๆ
อืม น่าสนใจแล้วก็เหมือนแบบ เหมือนจะยังไม่มีใครทำเรื่องนี้เป็นแบบจริงๆจังๆด้วยใช่ไหมพี่มิว
ก็ถ้า เป็นจริงเป็นจังวันนี้ขอบัตรเครดิตก็หลายๆที่ก็ยังไม่ได้ภายใน1เดือนเลยนะครับ
<laughs> ขิงอีกแล้ว
<laughs> อันนี้ผมว่า ก็ถ้าโจทย์ใหญ่ที่เราถ้าเราเอา service เหล่านี้มาทำให้มันเรียบร้อยได้เราคิดว่าภายใน2-5 วันนะคนมันควรจะได้บัตรเครดิตไปที่บ้านไปใช้แล้วหรือว่าได้
อืม
proof ทางการเงินที่มันดีขึ้นอันนี้คือโจทย์ใหญ่ที่เรากำลังมอง ครับ
โอเคค่ะ น่าสนใจทีเดียว โอเค มาถึงสิ่งสุดท้ายของเราในวันนี้ พี่มิวเราแบบจบกันอย่างรวดเร็วมาก อยากจะให้พี่มิวช่วยสรุปนิดนึงค่ะว่า 3 ข้อสำคัญที่ควรรู้เลยในการที่จะ scale up ธุรกิจคืออะไรบ้าง ขอแค่ 3 ข้อสั้นๆสำคัญค่ะ
ผมว่าก็คือ จุดสำคัญคือ สิ่งเราก็ต้องเข้าใจลูกค้า ผมว่านะ เข้าใจว่า need ของลูกค้าคืออะไร แล้วก็ สิ่งที่ คือไม่อยากจะให้มองว่าเราขายวันนี้กับลูกค้าคนนี้แค่หนึ่งอย่าง จริงๆอะลูกค้ามันมี
อืม
lifetime value กับเราที่มัน long term กว่านั้นเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา
อืม
พยายามดูได้ว่า service ที่เราจะไปขาย on top ให้ลูกค้าได้ตลอดเวลา เพื่อที่ จะ ขยาย lifetime value จาก cost acquisition ที่เราลงทุนไปแล้วเนี่ย ในการที่ได้ลูกค้านี้มา เท่าไหร่เนี่ย มันก็จะทำให้มัน scale ได้ง่ายขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องลงทุน acquire เยอะขึ้น ตรงนี้มันจะ scale ไปในตัว
อืม
ถ้าคุณมีการ upsell ที่มันดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าคุณต้องออก service ใหม่ที่พัฒนามาเรื่อยๆ นั่นคือหนึ่งอย่างที่ สำคัญที่สุด เลยที่ผมจะคอยมองตลอดเวลาและสองก็คือ ทำไงให้ไม่เกิด churn rate churn rate ก็คือ service ลูกค้าให้มันดี ถ้าคุณหามาเท่าไหร่ลูกค้าออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรือมันเชิญเร็วเพราะว่า lifetime value มันสั้น มันก็ จะไม่มีประโยชน์เพราะมันจะสเกลไม่ได้ มันก็ลงทุนหนึ่งครั้งมันหาลูกค้าหนึ่งครั้งต่อไปเรื่อยๆมันก็ไม่ใช่อะไรที่มันเป็น
อืม
recurring revenue จริง
อืม
ๆนะสองอย่างก็จะเป็นจุดที่สำคัญ จุดที่สามก็คือการ
อืม
manage
อืม
ในการที่จะ control pipeline ออกมา ให้มันสร้าง pipeline ดีๆ คือผมเห็นหลายๆ สตาร์ทอัพตอนนี้ยังไม่ได้มีการ manage CRM ที่มันดี เพราะว่าหลักๆคือถามว่าทำไม อ๋อ force sale ให้บอกไม่ได้ force sale ให้ทำงานไม่ได้ คือมันเป็นจุดที่คุณจะระดมทุนก็ลำบาก
อืม
เพราะว่าคุณจะไม่มี pipeline คุณจะโชว์ traction อะไรไม่ได้เลย แล้วคุณก็วัดอะไรไม่ได้
อืม
แล้วคุณก็จะไม่รู้ว่า probability ในการทำงานมันออกมาเท่าไหร่ ถ้าคุณมีสามจุดเป็นจุดสำคัญในการที่ทำเรื่อง
อืม
scale up ให้มันต่างไปได้และหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ SME ไม่ได้เลย หรือหลาย ๆ corporate ยังไม่ทำเลยด้วยซ้ำ
อืมอืมจริงค่ะจริง ก็สามอย่างหลักๆก็จะมีหนึ่งคือเข้าใจลูกค้าสองคือเรื่อง churn rate สามคือเรื่องการ manage control ต่างๆเนาะให้มันเป็นไปตามไปอะไร
CRM control จริง ๆ คือคนไม่กรอกไม่ได้
อืม
อันนี้มันไม่ได้จริงๆครับ
อืมอืมเข้าใจค่ะพี่หมิว โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราอัดแน่นด้วยความรู้เยอะแยะเลยด้วยในเวลาที่แบบรวดเร็วมากด้วย ก็คือไม่มีน้ำเลยมีแต่เนื้อทั้งนั้นเน้นๆนะคะสำหรับใครที่สนใจเรื่องการทำ business แล้วก็การ scale up นะคะ ก็รับรองว่าก็ได้ความรู้กันจัดเต็มไปอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ออมก็ต้องขอบคุณพี่มิวมากเลยนะคะ ที่มาช่วยแบ่งปันประสบการณ์ให้ทุกคนฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนเนอะเจอครั้งถัดไปนะคะ จะเป็นเย็นวันที่ 23 มีนาคมในรูปแบบ offline event นะคะ ครั้งนี้ที่ตึก True Digital Park นะคะ แอบกระซิบบอกว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเคล็ดลับที่ทำให้ VC อยากจะลงทุนในสตาร์ทอัพด้วยว่ามันมีปัจจัยอะไรยังไงบ้างใครอยากรู้นะคะ ก็อุบไว้ก่อนมารอฟังนะคะรับรองว่าเด็ดเหมือนเคยนะคะ วันนี้ออมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่มิวอีกครั้งนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับรอบหน้าพี่ขอไปออฟไลน์ดีกว่าอยากไปออฟไลน์บ้างครับผม
ได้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 รอบหน้ารอบหน้า <laughs> ขอบคุณค่ะ
ได้รอบนี้ long take ไม่มีตัดเลยนะสบายขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ สุดยอด <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ